เรียบร้อย ต้องรีบอะ เหมือนเดิมฮะกระทืบให้ติดเหลืองก่อน นี่ไง perk ของทวินได้ใช้สักทีเครื่องระเบิดสักที ได้เยอะด้วยเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้ตายยากใช่ไหมเนี่ย นั่นไงเอา โอเค โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับฆาตกรที่เป็นอดีตตัวปั๊มคอนเทนต์ของช่องผมเลย The Wraith นั่นเองในคลิปก่อนหน้าผมก็ได้ลองเล่น The Wraith สายถ่วงเกมแบบ AOE ไปแล้วอ่ะคลิปนี้ก็จะมาเล่นเซตระเบิดเครื่องแบบ AOE แทนละกันโดยเซต perk ก็ตามนี้เลยเนาะอันแรกก็จะเป็นตะขอหายนะที่เวลาแขวนแล้วเครื่องที่ปั่นได้มากที่สุดจะระเบิดแล้วก็เสียความคืบหน้าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ perk ที่สองก็จะเป็นระเบิดวัตถุของเนเมซิสเมื่อเราทำการกระทืบเครื่องปั่นไฟอ่ะจะกี่เครื่องก็ได้นะ เครื่องจะติดเป็นออร่าสีเหลืองอ่ะแล้วถ้าเกิดเราล้มคนได้อ่ะเครื่องที่เรากระทืบไว้ทุกเครื่องจะระเบิดพร้อมกับเสียความคืบหน้าไป หกเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเครื่องนั้นมีเซอร์ปั่นอยู่ด้วยตอนระเบิดอ่ะ เซอร์จะติดสถานะทุพพลภาพเป็นเวลา สิบหก วิเนาะ ก็คือปั่นไฟต่อไม่ได้นั่นแหละ perk ที่สามก็จะเป็นชาร์จเกินขีดของ The Doctor เมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟอ่ะจะเครื่องใดก็ตามอ่ะแล้วเซอร์คนแรกที่มาสะกิดเครื่องอ่ะคือเซอร์คนนั้นจะเจอเช็คแบบยากชิบหายขึ้นมา แล้วถ้ากดพลาดเครื่องก็จะระเบิดเพราะก็เสียความคืบหน้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ perk สุดท้ายก็จะเป็นการกดขี่ของ Twin เมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟอ่ะเครื่องอื่นๆที่มีเซอร์ปั่นอยู่อ่ะจะเกิดเช็คแบบยากขึ้นมาเหมือน perk ที่สามเลยได้มากสุดสามเครื่องเนาะก็นั่นแหละฮะทั้งหมดของเซต perk ระเบิดเครื่องแบบ AOE แล้วก็ในส่วนของ add-on ก็จะมีออก phase ไวขึ้น แล้วก็ตอนล่องหนจะกระทืบไม้ปีนหน้าต่างไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพื่อให้ง่ายต่อการไล่กระทืบเครื่องมันๆหน่อย โอเคคิดว่าน่าจะเข้าใจกันหมดละเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมดีกว่า Let's go ดู มา ด่านของเอ่อ แม่โอ้ คือผมไม่รู้ว่าเซตนี้มันจะ เลอะเทอะแค่ไหนอะโอเคแต่ก็ลองเล่นดูก่อน มาผมลืมดูด้วยนะว่าตอนนี้มีคนจีนชื่อตัวเลขด้วยอะ คือผมไม่รู้ว่าเขา เขาเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าอะต้องลองดูก่อน โอเคกระทืบเป็นสีเหลืองก่อน แล้วก็ไปไล่คนอื่น จริงๆเราควรแค่ทุยเราควรไล่คนเจ็บนะ มาอะไรไม่ดีก็ได้อะ เอาหลังปะ ฉีกไหม โอ้ว่ะเปไม้เลย คือถ้าเล่นใส่เนี่ยคือเราไม่มีอะไรถ่วงเกมเลยขนาดนั้นอะก็ต้องพยายามแบบว่า อะไรนะ ถ่วงเกมมากสุดก่อนไม่ใช่ถ่วงเกม อะไรนะพังไม้มากสุดอะ ไอ้ยี่เจ็ดสองคมด้วยเนี่ย มาเจ็บสองไว้ก่อน ตรงนี้เป็นบ้านเล็ก ส่องดูก่อนออกมาละ ฮี่ค่อยโดดด้วยว่ะคนนี้ โอเคขึ้นระเบิดด้วยกัน ก็ แขวนตะขอแหนนะซึ่งโอเคอยู่ใกล้อยู่ แล้วก็แวะพังโทเทมพร ที่อยู่บนเล็กกันด้วย มานี่ไงให้ไปเครื่องอยู่ไกล เอาดีมา เป็นการทวงเครื่องให้ระเบิดแบบ AOE คลิปก่อนหน้านี่เป็นอะไรนะกั้นเครื่องใช่ปะคลิปนี้จะเป็นระเบิดอะ เอาให้มันครบๆเลย คือที่ปั่นนี้หน่อยเดี๋ยวอะไรมันระเบิดตรงนั้นวะเนี่ย โอเคกระทืบให้ติดเหลืองไปก่อนอันนี้ปั่นปะ หรือว่าไงเนี่ย น้องเม็กกระทืบให้เดี๋ยวเช็ค กระทืบมันติดเหลือง เอ้ยเอาว่ะคนที่วิ่งฉีกนึกว่าจะรอลบไม้น่ะ โอเคได้ตีก่อนทีหนึ่งป่ะ เอ้ยเอาว่ะคนที่เซียน มาเพื่อนต้องเสียไม้แล้วรอบนี้ อันนี้ โอเคจริงๆพอล่องหนแล้วก็กระทืบนะจะได้ไวกว่านี้ แต่ช่างมันนะอะไรมันระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มนั่นวะน่ะ ตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะ หน้าต่างปะ โอเค ได้ตีไปก่อนทีหนึ่ง คือที่ผมไปส่องมาเจ๊คนนี้ชั่วโมงบินเท่าไหร่เนี่ยสองพันเลยป่ะถ้าที่ผมดูมา เดี๋ยวผมหลงเหรอ อ๋อวิ่งฉี่ไปข้างหลัง เจ๊ หลอกไฟมา เจ๊ตายัก ใช่ปะ ตายักเอ๋ กดสักทีสิโอเคนั่นระเบิด สองเครื่อง ไม่มีคนกรีดเลยก็แปลว่าเครื่องน่าจะปั่นตรงหลังบ้านเล็กอะ เอ้าคนนี้จะถอนถอนตะขอปะ ถอนตะขอแน่ชิบหายแล้วเอ้ยไม่ว่ะ น่าจะเป็น perk ไอ้นะยกล้ออะ เอ๋เป็นเครื่องข้างหลังอะที่ระเบิด มา <laughs> คือเวลาผมจะเล่นเซต perk อะไรที่แบบแปลกๆอะผมชอบเล่น The Wraith สุดละ ถ้ามันเป็นตัวละครที่คุมเครื่องง่ายสุดละ ถ้ามันวิ่งไวมากๆอะวิ่งไปมาระหว่างเครื่องก็ โคตรง่ายเลย หน้าต่างไหม เป็นเมื่อก่อนโดนแบบง้างตีใส่แล้วเนี่ย เอ้าตายาก โอเค แล้วก็ใช้ตะขอเฮนะอีกรอบหนึ่ง ผมไม่ได้ไปกระทืบเครื่องเลยให้มันติดเหลืองเยอะๆก่อนอะ เฮ้ยไม่เป็นไรอะ อันไงไปเครื่องอยู่ไกลด้วย เดี๋ยวนะอะไรมันระเบิดตรงนั้นวะน่ะเขาถอนเสาวะ ผมว่าคนนี้เขา ไม่ถอนเสาแน่ระเบิดไหม ไม่ระเบิด คือว่า perk ของ Twin เนี่ยค่อนข้างเลอะเทอะเลยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากระทืบเครื่องปุ๊บเครื่องอื่นถ้ามีคนปั่นอยู่อ่ะมันจะมีอะไรนะ เช็คแบบยากขึ้นมาแล้วมันก็จะมีโอกาสจะเครื่องระเบิดอะ แต่ว่าไม่เห็นเครื่องไหนระเบิดเพราะว่า perk นี่เลย มาเพื่อนไม้ตัวนี้เริ่มจะหมดแล้วนะ ค่อนข้างเปย์ไม้กันเลยนะตีเนี่ย โดดปะ เอาว่ะหลอกโดดหลอกโดดเป็นด้วยคนนี้ มาไล่กัน คือตอนเริ่มเกมมาผมผวามากเลยว่า คือเป็นคนจีนและชื่อเป็นตัวเลขอะ คือ <laughs> กลัวว่าเขาโปแหละ แต่ตอนนี้ไม่ได้โปก็โอเคแล้ว อ่าจะโบที่ดีนะ อีไม่โดน ไกลเกินนะเฮ้ยอะไร ดูเดี๋ยว <laughs> ทำไมอะไรนะ perk โดนเกมแบบระเทอะระเทอะอย่างนี้ทำไมมันเครื่องห้าเครื่องมาค่อนข้างสักพักแล้วเนี่ย ไล่คนอื่นมากดีกว่าเนาะ คือคนที่พร้อมจุกอะผมว่าผมปล่อยก่อนก็ได้เดี๋ยว เจอเคสเดนสัน คือพยายามให้เขาไปในโซนที่ ไม่หมายเล่นให้ได้อะ แต่โซนนี้ไม่เหลือไม้นะแทบไม่เหลือแล้ว เหลือแค่เครื่องข้างหลังอะ นี่แผ่นหนึ่งปะโอ้โหมาเยอะจังเลย ขอแผ่นหนึ่งหนึ่งไอโดนลงไปปรับไอ้เอาว่ะคนนี้ อ่าเครื่องเจ๊น่าจะปั่นได้เยอะแล้ว โอเคยัดไปเลยเนาะ โซนนี้ไม่น่าเหลือไม้ละ โอเคผมไปไล่เจ๊ก่อน พยายามคุมเครื่องให้ได้มากที่สุดอะตอนเนี้ย เพิ่งชมไปแบบว่าเครื่องแบบเหลือห้าเครื่องมาสักพักละไอ้หว่าคนที่หลอกโดดคนที่เซียน เดี๋ยวนี่หลอกโดดด้วย หลอกไฟมา ฉีกไหมอันนี้ฉีก โอ้ยดูเครื่องหน้าเลยเครื่องของเมก ผมไปกระทืบก่อน ให้มันติดเหลืองก่อนเนาะ ตอนนี้แบบไล่มัวมากอะเนี่ย <laughs> โอเคเมกเก็บไปด้วยไล่เมกดีกว่า แต่โซนนี้เหมือนจะเหลือไม้อยู่นี่ ต้องต้องทำได้เดี๋ยว <laughs> ต้องทำได้ คนที่ชอบรอลมไม้อะไม่รอแล้วไม่ล้มละ <laughs> อะไรนะเข้าปุ๊บเปปั๊บเลย ให้เครื่องระเบิดไปก่อนโอเค ตอนนี้เจ๊กติดใจนะอะไรนะ ทุกคุณภาพอ่ะเขาจะปั่นไม่ได้เป็นเวลาสิบหกวิอ่ะ โอเคพอถ่วงเกมได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็แฮตคอยนะอีกรอบหนึ่งให้มันระเบิดไปเลย <laughs> เครื่องระเบิด AOE คือถ้ามันได้แขวนอ่ะเครื่องมันจะระเบิดแบบ บุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราตีใครไปล้มนี่คือ perk นี่คือแบบใช้ไม่ได้นะลงไม้ปะ ลงไม้ ไอ้คนที่เซียน คนที่เซียนนะเดี๋ยว เฟลิกมาจากไหน เฟลิกมาจากไหน โอเคจริงผมก็ไล่ต่อนะแต่ช่างมันนะเอากระทืบเครื่องก่อนให้มันติดเหลืองไปก่อนเนาะ เครื่องจะได้แบบระเบิดแบบ AOE ตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้มาเจ๊กไล่เจ๊กดีกว่า ใครเป็นคนเสกก็เดมพรนะน่าจะเป็นเฟลิกปะ ดึงทันปะทันปะโอ้โหทัน ดึงโคตรไวอะ ผมปล่อยก่อน อ่าผมไป ไล่คนอื่นเนาะ เฟลิกกับเคสอะ ไล่คนที่ไม่พร้อมจูกัน เอาเอาจะฝืนปะ อีโหตายยากโคตรสวย มาเพื่อนแถวนี้ไม่มีไม้ละ เอายังไงโอเค <laughs> เซต perk ที่เหมือนกันเลยเถอะแต่ถ่วงเกมโคตรโหด แล้วก็เครื่องข้างเราก็จะระเบิดอีกรอบหนึ่ง บัมนี่ไง เฮ้ยไปหาเครื่องอื่นต่อเมื่อกี้เห็นนกบินตรงเนี้ย มีใครมาปั่นเนี่ยเฮ้ยมิก ผมรอ perk cooldown เสร็จก่อนค่อยกระทืบอะมิกนี่ไปเดี๋ยวคนนึงที่ตายแล้วป่ะผมรอกันนะรอกันรอกัน โอเค กระทืบให้ติดเหลืองก่อน สวัสดีเคสผมขอไม้ได้ไหม บอกครับไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป <laughs> โอเคเครื่องนั้นระเบิด มาผมไม่รอไปนะ ไม่รอ perk cooldown แล้วเพราะว่าเครื่องเมื่อกี้มันปั่นได้แค่จึงเดียวอะ เดี๋ยว ตะคอยนะไปกองตัวนู้นหมดเลยดันหน่อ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 ยอย่าหลุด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 เออเกือบ โอเคก็ระเบิดบุ้มบัมบุ้มบัมอยู่เงี้ย perk แบบโคตรปั่น ปล่อยปล่อยปล่อยเครื่องกันนะ อะไรจะแบบ อยากปั่นขนาดนั้นหลอกไฟก่อน ฉีกแน่นอนแน่ ผมว่าคนที่ฉีกแน่นี่ไง พยายามหลอกให้มากสุดอะตอนเนี้ย หลอกไฟมา ผมให้ขบวนแค่รอบเดียวอะผมให้วนหลอกสองสามรอบมันอะรู้ไหมอีว่ะ ยักษ์เป็นด้วยคนนี้นายได้ตีอะได้ตีได้ไหม โอเคได้ตีอย่างเดียวไม่ได้ไหม โซนที่เขาฉีกไปมันไม่มีไม้นะผมไล่เลยฮะไล่ต่อเลย นอกจากบ้านเล็กอะ ทันปะผมต้องบล็อกหน้าต่างให้ได้อะเดี๋ยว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 บล็อกไม่ได้แล้ว โอ้โหทางมันแคบมากเลย มาเพื่อนไปรอบยาวเลยคิดดีๆนะผมบล็อกก่อนบล็อกทางก่อนโอเค ต้องเสียตายยากนะแล้วก็เสียไม้มาเล็กด้วย โอเคเรียบร้อย ถ้าเกิดผมฟื้นไล่คนนี้ต่อเขาน่าจะติดประมาณสองเครื่องเดี๋ยว เจอเคสเฉยจะไล่เคสก็ได้อะคนนี้มาแอบฮิวเฉยเลย ไล่คนนี้ก็ได้มา เสียตายยากไปแล้วแล้วก็ข้างหลังไม่มีไม้ด้วย จะเอายังไงนั่นไง น่าจะเป็นเฟลิกซ์อะที่ปั่นอยู่ ติดสถานะทุพพลภาพไป ปั่นไฟไม่ได้สิบหกวิ บัมโอเค เครื่องหายไปกี่เปอร์เซ็นต์อะจำมันเถอะขี้เกียจคำนวณละ เฮ้ยรีบดิ่งไปเครื่องเลยอ่ะดิเครื่องอะไรแต่กำลังจะบอกว่าเครื่องสี่เครื่องมันนานมากแต่ไม่เป็นไรอะ แค่นี้ก็มันละ เยอะใครน่ะ เมื่อกี้เห็นเมกอะวิ่งออกหลังบ้านใหญ่ไปนี่ไงผมเดินดักก่อน พอที่พอดีอะ ไม่ทำการทำงานแล้วใช่ไหมเสกกระเทียมกันอย่างเดียว เช ไม้ผมจะพังอีกเนี่ย ช่างมันนะ มาไล่เพลินๆมา ค่อยๆโดดด้วยคนนี้เสียจัดประหลัดบอก คนนี้ตายยากอยู่หลอกไฟกัน นี่ นี่ตายยากจำได้ตายยากเลยละกันใครก็วนกัน หาเพื่อน รอยฮะต้อง ต้องล้มแล้วนะ ผมไม่ได้กระทืบเครื่องเลยอะ คือไม่ได้วิ่งหาเครื่องอื่นเลยอะโอเคลากไปนี่นี่ไงตะขอยนะตรงนี้ด้วย ถ้าแรกจะลากบ้านเล็กไม่ไปละกลัวคนมาบล็อกอะ แห่รอบหนึ่ง เรียบร้อยอันนี้เป็นเสียงของเคส เครื่องจะติดแล้วปะ ฝืนปั่นต่อปะเนี่ยไอ้ ฝืนสะกิดต่อด้วยก็ถือว่าติดเหลืองไปอีกรอบหนึ่งอะ ถ้าเกิดเราตีคนนี้ล้มได้ก็ ลดไปอีกหลายเปอร์เซ็นต์อะเดี๋ยวมีไม้ด้วยเหรอเนี่ย หลอกไฟมา โดดกลับมาให้ตีรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะทางลงไปไหนเนี่ย โอเคเอาวิ่งกลับมาผมใช่เลย ไม่มีไม้นะ ไม่มีไม้แล้วนะ ไม่กับเราลงไม้ปะไม่น่ามาวิ่งฉี่ไปขนาดนั้นนะโอเคตะขอเห็นนะอยู่ไกลมากอะไม่น่าลากทันนะแขวนอันนี้ก็ได้ ถ้ามี perk เลยนะ จับกระต่ายน่าจะพอได้อยู่ นี่ไงตายแล้วคนนึงมาเพื่อนสามคนกับสองเครื่องครึ่ง คือ perk ของทวินเนี่ย perk ข้างบนน่ะ รู้สึกเหมือน ไม่ได้ใช้เลยปะ <laughs> ไม่รู้อะ เพราะว่า ตอนกระทืบปุ๊บผมก็ไม่ได้นั่งดูว่าเครื่องไหนระเบิดมากอะ โอเค เจ๊ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตายนะเท่าที่ เท่าที่จำได้นะ เอ้าหาย มาผมไล่ไปอีกต่อผมหาเจ๊ไม่เจอน่าจะมีกัดไม้ ช่างมันนะไล่คนนี้ก็ได้เพราะว่าโซนนี้ไม่มีไม้แล้วไล่ใครก็ได้มีไม้ข้างหน้านี่แผ่นเดียว โอเค เจ๊ปั่นต่อปะเนี่ยไม่เครื่องติดเหลืองอยู่เลย ไม่เข้าไม้เหรอเพื่อน ว้าหลอกโดด หลอกโดดกันทุกคนเลยโคตรเซียนโรงเรียนจีนแต่ยากอู้หักหน้ามาไม่ทัน โอเคขอล่องหนตามเลยเนาะเจ๊ปั่นต่อเฮ้ยไม่ เดี๋ยว ไม่เห็นรอย เจ้าเงาปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมาเพื่อน ไม้นี่มีอยู่เนี่ย โอ้โหคนนี้เซนส์ดีจัด รู้ที่ผมจะมาจากไหนอะ มูนวอล์กไป เอาทางนี้ หาเพื่อน ไม่ต้องเข้าลงหนแล้วตรงนี้ไม่น่ามีไม้แล้วคนนี้ก็ไม่มีตายยากด้วย กดตีไปเลยได้ไงเจ๊กปั่นต่อ เรียบร้อยติดฐานะทุกคนภาพไป ปั่นต่อไม่ได้อีกสิบหกวิ คือมีเวลามากพอให้เราไปแขวนตะคอยนะอีกอะ เดี๋ยวรอยใครเนี่ยน่าจะรอยของเมกปะ โอเคระเบิดไป นั่นไง ตายแล้ว <laughs> เซตที่เหมือนจะเลอะเทอะแต่โคตรโหดเดี๋ยวน่าจะกระทืบช้านิดนึงลืมดู โอเคกระทืบไม้ ต่ออีกรอบหนึ่งอะ สองคนกับสามเครื่องตอนนี้แทบจะ confirm ชนะนะ ถ้าเกิดคนสุดท้ายเขาออกประตูได้หรือว่าลงหลุมได้ก็ ปล่อยแล้วคือตอนนี้สนุกมากแล้วอะ หน้าต่างไปเนี่ยเราลงล่างเฮ้ยลงล่าง ไม่มีใครลงล่างสักพักแล้วเนี่ย กดตีไปเลยแต่ยากโคมมาก่อน เรียบร้อย ไม่ก็เป็นเป็นเป็นเลยล่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่ ตายนะผม ขอหาเจ๊ก่อนนะไหนก็เป็นเดเลตละคือเดเลตวิ่งไวมากอะน่าจะพอหาเจ๊เจออยู่นี่ไง เอาว่ะคนที่เหมือนแค้นเครื่องเนี้ยแบบปั่นไม่ได้ใช่ไหมก็จะปั่นให้ได้ประมาณนั้น อีว่าหลอกโดด หลอกโดดโคมาก่อน เอาด้านหลังไป คนนี้ perk Iron Will แน่ฮะ เสียงเงียบมากเลย รอก่อนวัดใจเขาก่อนนะ นี่ ตายยากไหม ยากแน่นอนอยู่แล้วตายยาก อะไรละกัน <laughs> โอเคจบสักทีอะตานี้ เป็นการทวงเกมแบบ <laughs> โคตรโหดคือได้ใช้จริงๆผมว่าน่าจะเป็น perk อะไรนะ สาม perk ล่างอะแต่ perk บนนี่ ไม่รู้ดิ perk ของดาวินที่ผมไม่ค่อยเห็นผลเลยคือไอ้นะที่ระเบิดตอนต้นเกมไอ้นะรัวๆน่าจะเป็นผลของ perk Doctor อะ perk ช้าเกินขีดอะ ซึ่งผมก็ไม่ได้กล่าวถึงเลยในคลิปเรื่องคลิปอะ <laughs> คือมัวแต่มาเพ่งแต่ perk ข้างบนอะ เราดูว่ามันจะระเบิดไหมอะไรอย่างงี้ โอเคมา ดูแต้มหน่อย โอ้โหแต้มสามหมื่นสองอะแต้มตันด้วยเดี๋ยวมีแรง แรงบอลคนนึงอ่าคนไหนนะที่เป็นเจ๊กนี่ไงคนนี้มี Iron Will จริงด้วย คือผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะวิ่งฉีกนี่คือไม่รู้เลยเนี่ยแล้วก็มีดอเทมฮอนสองคนโอเคก็ จีจีผม เอาว่ะมา รอบนี้เป็นด่านของโอนิกิริ เชแล้วเราเกิดกลาง map อย่างนี้เราจะรู้ว่าไงว่าใครอยู่ไหนเนี่ย ขอมองกัน ผมว่าเครื่องไก่นู่นเนี่ยขอมองกันนะ ขอเป็นถ้ำมองกัน เห็นอะไรกระดิกที่ผมไปแหละ ปะไม่เงียบกิ๊บอะ หรือไม่ใช่เครื่องนี้ยังไงเจอโอ้โหคอเด็กวิ่งมาหาผมเฉยเลย ใจเย็นเพื่อน อะไรจะอยากส่องไฟขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวเราออกเฟสไวมาก็เลย ไม่มีปัญหากับการส่องไฟเท่าไหร่เดี๋ยวหลอดอะไรเนี่ยทำไมส่องแบบโคตรโหดขนาดนั้น ไม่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 ให้ส่องไม่ให้ส่อง ตายยาก ตายยากสุดเลยละกันไม่ทันหรอก โอเคแต่ขอยนะอยู่ใกล้ด้วยฮะผมไม่ได้กระทืบเครื่องเลยโอเคแขวนใกล้แหละไม่รู้ใครปั่นไหนด้วยรีบกันขอรีบกัน นี่ไงโอ้โหปั่นตอนที่สองคน ผมกระทืบไปก่อนนะ ทันปะทันปะทันปะผมไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก อันนี้จะฝืนโอ้โหโคตรโหด โดดหน้าต่างคนหนึ่งออกออกประตูคนหนึ่ง โอเคกระทืบติดเหลืองก่อน ถือว่าต้องมีคนป้วนเปี้ยนตรงนี้ว่าละ ล้มมาไหมว่าเล็กไอ้ไม่ยอมล้มด้วยคนนี้เซียนจัดประหลัดบอก ฉันได้มีไม้เนื้อต่างโอเค ได้ไม้ก็โอเคอะ คุณวิ่งกลับบ้านเล็ก เป็นคอเด็ดวิ่งกลับบ้านเล็ก มาตะกิดเครื่องด้วย ไล่ปะเนี่ยหรือว่าไงตัวนี้ไม่มีไม้นะ น่าจะตีก่อนทีหนึ่งอะ โอเคมีสตีฟเพลิงตันกำลังปั่นแล้วผมเห็นคอเด็ดกำลังฮิวตัวเองอยู่ผมไปซ้ำคอเด็ดเลยวะเอาคนที่ไม่พร้อมจูงไงดีสุด เอาวะไล่คนนี้แหละ ได้ไม้อยู่ ไอ้คนนี้วิ่งฉีก โอเคผมไล่คนปั่นไฟเนาะเราจะต้องคุมคอนเซปต์ไอ้นะทวงเครื่อง เอล อี โอเคเครื่องติดเหลืองสองเครื่องแล้ว ผมละลายไม้ก่อน ละลายไม้ก่อนโอเค นี่ไงเป็น perk ของด็อกเตอร์ชาร์จเกินขีดเครื่องระเบิดแล้วฮะ นี่ฉีกปะนี่ฉีกคนที่โคม ไปตีกันทีนึงอะ ตอนนี้เจ็บสี่มีเกียวแล้ว ถ้าเอาอะไรนะฮานามาที่คุ้มเลยเนี่ย วิ่งขึ้นบ้านใหญ่บ้านใหญ่ไม่มีไม้นะมีไม้อยู่นะแต่ไม้ห่วย เราลงไม้ดีกว่าคนนี้ ไอ้อยู่ในเซนดี เอาดิ เฮ้ยคนตันตันแล้ววิ่งไวด้วย ด่านนี้ไม้ก็เยอะเอาเรื่องกันนะเนี่ย ต้องบล็อกไม้อะทันปะไม่ทันนะช่างมัน ลงไม้เลยใครก็วนกัน หน้าต่าง ไอ้ไม่หลอกโดดเลยทั้งนั้นคนนี้ไม่มีตายยากหรอก กดตีเลยได้ยังไงติดสถานะทุกพลภาพกันทั่วหน้า <laughs> โอเค ตานี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยโอเคลากขึ้นมาใหญ่เนาะ แต่ว่าบ้านใหญ่เป็นตะขอเห็นนะ เรียบร้อย เป็นเครื่องบ้านเล็กอะ ไล่คอเด็กก่อน ลงไม้ปะต้องเปรมไม้นะ หลอกไฟมาไอ้คนนี้วิ่งฉี่คมคม ลงไม้เอ้ยไม่ลงไม้ด้วย เดี๋ยวหลอกไฟไม่ได้ <laughs> โอเคช่างมันนะไปกระทืบเครื่องก่อนบ้านเล็กก็ปั่นอยู่ได้เยอะด้วยนะ ต้องรีบอะ เหมือนเดิมฮะกระทืบให้ติดเหลืองก่อน นี่ไง perk ของทวินได้ใช้ทีเครื่องระเบิดสักที ได้เยอะด้วยนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ตายยากใช่ไหมเนี่ย นั่นไงเอา โอเค <laughs> perk โหดจนออกเลยอะโอ้ตอนแรกว่าเกมตึงนะตอนนี้ไม่ตึงแล้วเกมอย่างง่ายแล้วตอนนี้ มาดิสามคนกับห้าเครื่องอะ มันสตีฟหงุดหงิดเว้ย แล้วแบบว่าคือเครื่องระเบิดบ่อยเกินจนแบบไม่เล่นแม่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น โอเคตอนนี้ก็ชิวๆเนาะติดเล่นมาเลยอะ เดี๋ยวหลอกไฟมาหลอกไฟมา เจ๊ เจ๊ เนี่ยเขาเด็กคนนี้หลอกไฟไม่ได้อะคนนี้เป็น คนเซียนสองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยว อ๋อหลอกตู้ นี่ไง รอก่อน โดดจริงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อะไรจะหลอกบ่อยขนาดนั้นโอเคอะเครื่องพึ่งสี่เครื่องแหละ ยังไงไปเครื่องไกลๆอ่า ผมขอกระทืบเครื่องบ้านเล็กก่อน ให้มันอ่าติดเหลืองไปก่อนเนาะป่ะหรือว่าระเบิดอยู่ยังระเบิดอยู่เลย <laughs> ตลกสตีฟมากอะเครื่องระเบิดบ่อยจนแบบหัวร้อนออกเกมหนีเลยแล้วกันมาเครื่องนี้โอ้ปั่นได้เฮ้ยทันไหมเนี่ย ทันปะ ต้องทันดิ ตะยัก ตะยัก โอเค <laughs> ยังมันนะขอกระทืบทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวหาย อ๋ออยู่นี่ เป็นไงเครื่องระเบิดปะใช่จริงด้วยฮะเครื่องของทวินเนี่ยตอนนี้ได้ใช้รัวๆเลย คือตาเมื่อกี้เหมือนได้ใช้แค่รอบเดียวเท่าที่อ่า ลองดูคลิปตัวเองมานะเป็นไงเครื่องนั้นระเบิดรอบหนึ่งอะ คือมันระเบิดแต่ก็ติดเหลืองอยู่เลยอะ มาหาเพื่อน เอาดิโอ้โหเครื่องเกือบดับแล้วอะ จากที่แบบปั่นได้โคตรเยอะ กระทืบไม้นี่ก่อนนะกระทืบแบบตามเขาไปเลย ตอนนี้คือค่อนข้างชิลแล้วจะลอยปะแต่ยัก แต่ยักไหม เอ้าไม่มีอ่ะโอเคเครื่องระเบิดสองเครื่อง เขาแตะเครื่องไปแล้ว ก็ สำเร็จแล้วกันเขาจะปั่นเครื่องนั้นต่อไปเครื่องไกลๆนั่นน่ะ ระเบิดนั่นไง <laughs> คือมันเป็นการถ่วงเครื่องที่ค่อนข้างโอเคเลยอะ คือดูรูปของ perk เหมือนจะเลอะเทอะนะแต่ อย่างที่เห็นนะมันค่อนข้างปั่นอะ <laughs> ผมควรสร้างซีรีส์อะไรนะ perk นี้ถูกลืมป่ะ <laughs> perk เล่นสนุกมากเฮ้ยไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ผมซ้ำเลย ซ้ำเลยเอาคนนี้ หัวนะเก่งนะไปดิไปไปเออไป ไล่เขาเดตต่อเลยฮะ ตอนนี้ก็จบเกี่ยวแล้วถ้าเกิดอะไรนะมิเคล่าเขาไม่มีลูกเองนะ มา ไปไหนต่อหน้าต่างบันไดนะทันปะ มา <laughs> โอเคตอนนี้ก็ค่อนข้างจบไปกับ ตาเมื่อกี้มากอะ เพราะว่าสตีเขาโยนเกมนั่นแหละมันก็เลย ดูง่ายหมดโอเคเขาเด็ดมอโล โอ้โหคนนี้ คนนี้เฟสแรกด้วยเนี่ยโอเคอยู่ที่เดิมฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีเลยโอเคเรียบร้อย <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ เซต perk ระเบิดเครื่องแบบ AOE ผมมองว่าค่อนข้างแบบโอเคมากๆอ่ะ คือโอเคไม่โอเคก็ดูสตีฟอะไรอย่างเงี้ยคือออกเกมหนีเลยไม่ไม่อยู่แล้ว <laughs> ก็ จี จี แล้วกันเนาะ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。